กดเนี่ยครับยกขึ้น สัญญาณหนึ่งข้างในแล้วก็กดลงนะครับ
แป๊บนึง
สามครั้งกดสัญญาณหนึ่งแล้วก็ลงนะครับ อันนี้ อันนี้เราต้องทำให้คนไข้เราทำเองไม่ได้นะครับ
โดนแคบ
อ่ะต่อไป เราก็จะมาข้อสองตั้งข้อศอกอย่างนี้นะครับ เราอย่างนี้ให้เขานอนก็ได้นั่งก็ได้ถ้าเขายืนอย่างนี้ ให้ตั้งข้อศอกนี้ขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ กดนะครับ ลงตรงกึ่งกลางนะครับ กดลงไปเอามือนิ้วโป้งดันเข้าไปที่ข้อมือกดง้างลงมามาถ้าคนมีอ่าโรคพวกแขนชาเนี่ยมันจะดังกึบนะครับถ้าคนไม่มีปกติมันก็ไม่ดัง
อ๋อ
ถ้าคนไม่มีอาการมันก็ไม่ดัง
ที่รัก
ฮะ
มันดังกึกกึกก๊อกแก๊ก
ก็แก๊กนะครับอ้าวเรามาดู ข้อสามอันนี้เราก็นวดฝ่ามือไปอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเรียนนวดมาแล้วนะครับพยายามนวดฝ่ามือแล้วก็นวดนิ้วมือนะครับ แล้วก็จะมานวดหลังมือ เวลานวดหลังมือเนี่ยเรานวดไปตามร่องกระดูกนะครับเนี่ยเห็นไหมร่องกระดูกเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการปั่นนะครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ปั่น
สามสี่
เสร็จเราค่อยมานวดหลังนิ้วมันไม่ได้ยากนะนะครับ อ่าถ้าคนมาจากศูนย์ก็ต้องฝึกเอา นะครับ สังเกตนะเพราะว่า ถ้าคนมือชานิ้ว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 ก้อยกับนิ้วนางมันจะมีปัญหานะครับสังเกตดูเนี่ยจับข้อนะหมุนซ้ายขวานะเนี่ยดังกึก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 
อาจารย์ไปเลย
อันนี้พวกนี้ขับรถเครื่องแล้วมือมันจะชา
อาจารย์รู้เลย
นะครับ จับข้อเนี่ยหมุนซ้ายบิดซ้ายบิดขวามันจะดังกึบนะ
อ๋อบิดซ้ายบิดขวา
หินปูนมันจับอยู่ในข้อ
อ๋อ เออหมุนดิ
มันทำให้มือชาเลือดมันเลือดมันไหลเวียนไม่สะดวก
แล้วมันหมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้นะ
นี่ไงกึกกึกกึก
เห็นไหม
เออ
กึกอยู่นี่
หินปูนมันเกาะ
นะครับ เห็นไหมแล้วเราก็เราก็เลื่อนมาให้พ้นข้อนี้เราก็จะหมุนแบบกายภาพเห็นไหม
อ๋อ
ซ้ายขวาเออมันต้องทำให้เป็น
อืม
เทคนิค
เทคนิค
นะครับ เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อหมุนซ้ายหมุนขวา
นะครับ
สอง
อ่าดังแล้วครับ
โอ้ย
แต่นี้ดังก็คือตรงข้อนี้แต่นี้เราดูว่ายังมีหินปูนอยู่ไหมเราสามารถดูได้นะครับจับปลายนิ้วนะครับ เนี่ยจับปลายนิ้วหมุน
อ๋อจะไปนิ้วหมุน
หมุนซ้าย เนี่ยนะครับ
อ๋อ
บางคนหมุนหมุนไปแล้วมันจะดังกึ๊บ
อ๋อ
นะครับให้ทำให้มันหลุด
ถ้าดังกึบนี่หลุดใช่ไหมคะอาจารย์
ทำยังไงให้เลือด ให้ให้มันให้
นิ้วนะ ให้นิ้วรุดไปเลย
อ่า
โอ้ยหลุด
แล้วก็นี่นี่ จับลูดเห็นไหม
โอ้ยหลุดแล้ว
อ่าลูด แล้วก็จะมาหลังนิ้วลูดมาหลังนิ้วก่อนแล้วมาด้านข้างเหมือนที่เรานวดนะครับยืดเนี่ย
อืมเรื่องแล้ว
อ่าเห็นไหมครับ ดังแล้วแต่นี้ดังแล้วก็สบายแล้วแต่นี้เราจะดูนะครับ
วันนี้มีงานเปล่า
อ่านี้เราก็จะหมุน เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้เห็นไหม
ยังไม่มีเกมโทรนัด
หน้าตัวหน้าตาคนไข้อะ
นะครับ อ่า
ต้องยังไม่มี
เดี๋ยวมันก็หายชานะครับ
อืม ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาย
เออหายชา เนี่ยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
ผมก็ตามน้องมาเมื่อวานนะ เออเพราะน้อง
นะ
โอ้ย
ไม่นัดไปผม
นะ
หลุดไหม
ก็ตามมาก็โทรมา แล้วก็